จะทำยังไงเมื่อผมต้องไปตั้งแคมป์คนเดียว และสถานที่ที่ผมจะไปตั้งแคมป์ในวันนี้ เป็นป่าอาถรรพ์ที่มีเรื่องราวมากมาย คลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ คืนที่1นะครับไปที่ที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับ มันมืดแล้วฉันต้องไปที่แคมป์ เดี๋ยวนะ เรามีไฟฉายอยู่1อันนะครับ ตอนนี้สามารถกดเปิดได้ไหมเนี่ยทำไมผมกดไฟฉายไม่ได้ฮะทุกคน ไฟฉายมันติดๆดับๆครับทุกคน เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือรอบๆคือแบบ น่ากลัวมาก นะฮะ นี่น่าจะเป็นรถเราสินะที่เรามาจอดทิ้งไว้ ใช่ไหม เราขับรถคันนี้มา แล้วเราต้องเดินต่อนะครับ เพราะว่า ทางนี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้นะครับ อ่ะเดินไปเลย นะฮะ เหมือนจะมีสัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับ ให้เราเดินไปนะ น่าจะเป็นแคมป์นะฮะที่เราต้องเดิน มีตะเกียงตรงนี้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ตะเกียงฮะ มันคือ เครื่องดื่มความเร็ว 50 Robux นะฮะ คือถ้าผมกินไปมันจะเดินเร็วขึ้นใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะฮะ โอเค เดินไป เรากดแค่ครั้งเดียวนะ ไฟฉายก็จะปิด มีอะไรไหม โห ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่มากเลย ผมต้องเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้เหมือนมีถ้ำด้วย เดินเข้าไปก่อน แถวนี้น่าจะมีคนไหมฮะทุกคน เพราะว่า เหมือนมันมีพวกเศษขยะกระป๋องอะไรเต็มเลย นะเฮ้ยนี่ไงผมเจอแคมป์แล้วนะฮะ นี่คือแคมป์ที่เราต้องมาพักสินะ โอ้โห มีหน้ากากอะไรตรงนี้ด้วย ตั้งเต็นท์ของคุณนะฮะ อ่ะฮะ เราตั้งเต็นท์แล้วนะฮะ ฉันจะไม่หลับในความมืดแบบนี้ ถูกต้อง ฉันต้องการหาไม้เหรอ สำหรับการจุดไฟ โอ้โห แล้วคือ ไม้อยู่ไกลมากแล้วมีหลายจุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปจุดนี้ก่อนละกัน จุดที่เราเดินมานะครับ เราต้องไปหาฟืนสินะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ระหว่างที่ เรากำลังเดินหาไม้นะ เจอแล้วฮะ ไม้ชิ้นที่2นะครับ กดไปเลย ไปชิ้นนู้นเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีไม้นะ ทำไม ไม่เอาไม้ตรงนี้ไป เฮ้ย โอ้ ตกใจ ถังน้ำมันเก่า สีเด่นมาก โอเค ครบแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมนะครับ ฉันแค่ต้องการจุดไฟและสามารถนอนได้ กลับไปจุดไฟ ฟึบฮึ มาอย่างนี้เลยเหรอ คือ จุดไฟแล้วนกมันตกใจอย่างนี้เหรอ ก็สะดุ้งอย่างนี้ โอ้ โอเค เราน่าจะเก็บไฟฉายได้ละ ช่างเป็นวันที่ดี อ่านไม่ทัน ตอนนี้คืนที่2แล้วนะครับ โอ้โอเค คือพอตอนเช้านะทุกอย่างมันก็ดีขึ้น แต่แบบมันมีหนูตรงนี้ ผมต้องฆ่ามัน ตายซะ โอเค หนูตายหมดแล้วฮะ อ๋อ คือผมต้องเอาแล็ปท็อปมาตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย เหมือนเขามาตั้งแคมป์แบบไม่ได้มาเที่ยวหรือเปล่า เหมือนเขาจะมาสำรวจอะไรนะ อ่ะ ระวังแล็ปท็อปของเราไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เอาล่ะ ฉันควรจะตั้งกล้องเดี๋ยวนี้ อันนี้คือแล็ปท็อปนะครับ อ๋อ โอเค ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปตั้งกล้องรอบๆนะฮะ เอาละ เหมือนมันจะมาสำรวจอะไรเกี่ยวกับป่านี้หรือเปล่านะฮะ ตัวละครนี้นะ โอ้ สมแล้วนะฮะ ที่เป็นป่าที่แบบ อาถรรพ์ โอเค มาเวน่ากลัวนะ โอเค เราตั้งกล้องก่อนนะครับ เราต้องมาสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีอะไรในป่านี้นะ แต่ดูจากบรรยากาศอย่างนี้ผมว่า น่าจะเป็นหมาป่าหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพวกสัตว์แปลกๆอะไรอย่างนี้ นะ หรือว่าจะเป็น อะไรที่ไม่ใช่สัตว์ โอเค เดินไปก่อนนะฮะ เราต้องไปติดกล้องก่อนนะ ซึ่งระยะทางที่เราจอดรถไว้นะ กับแคมป์ของเราเนี่ย ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ อ่ะ ติดกล้องตรงนี้เพิ่มนะฮะ ไป วิ่งไป อ่ะ ตั้งกล้องละ ตรงนั้นคืออะไรเนี่ย เหมือนเป็นเสาสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ เฮ้ย เหมือนกำลังใช้งานอยู่ด้วยนะ มันใช้งานได้นะฮะ แต่ผมไม่สามารถ กดมันได้ นะครับ โอเค เรามีกล้องใกล้ๆด้วยนะ อ่ะ ติดตั้งครบแล้วฮะ ติดตั้งปั๊บ เอ้า เดี๋ยว ไฟฉาย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรทุกคน เออ เสียงอะไร ดูกล้องไหม ดูกล้องไหม นี่เสียงอยู่ตรงนี้ มันไปแล้วเหรอ ไม่รู้ <laughs> คืนนี้ไม่ได้นอนแน่เลย คืออะไรอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อมันมืดแล้วฉันควรรีบไปจุดไฟ ไปจุดตอนนี้อะนะคือจริงๆผมนอนได้เลยนะ <laughs> ผมไม่ไปจุดได้ไหม โอ้โหแล้วเราต้องเดินไปฝั่งนู้นนะฮะ เป็นฝั่งที่เราได้ยินเสียง โอ้โห เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีน้ำ หวังว่ากองไฟจะทำให้สิ่งที่อยู่ในป่านี้ ห่างจากที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ในแคมป์ดิตอนนี้ เฮ้ยมันมีแม่น้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเรา ลงไปได้นะ เดี๋ยวขึ้นไงเนี่ย จริงๆผมอยากสำรวจจังเลย นะ แต่มันดึกแล้วนะฮะ ผมว่าเราต้องรีบกลับไปที่แคมป์เราแล้วนะ กลับไปจุดไฟก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัย อ่ะโอเค ปิดไฟฉายได้แล้วนะฮะ นั่นน่าจะทำได้นะ คืออะไร ส่องกล้องก่อน ฉันว่าคืนนี้ฉันจะนอนหลับได้อย่างปลอดภัย โอเค หวังว่าคืนนี้จะหลับแบบปลอดภัยนะ ฉันหวังว่าฉันควรตรวจสอบให้แน่ใจว่ากล้องทั้งหมดทำงานได้ดี มีตัวอะไรไหม ผมยังไม่เฮ้อ อะไร จะเล่นอะไร นายจะเล่นอะไรกับเรา ฮะ อย่าโผล่มาแบบอย่างนี้สิ นั่นอะไร อย่างไรก็ตามฉันสามารถรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมได้ คือผมจะรวบรวมยังไงเนี่ย แต่ฉันต้องซ่อมกล้องนั้น โอ้โห กล้องไหนอีก โอ้โห กล้องพัง ไหน อันนี้จุดที่ใกล้เราใช่ไหม โอเค กล้องตรงเสาไฟฟ้าพังใช่ไหม รู้เรื่อง ไปซ่อมก่อน ซ่อม โอ้โห อะไรเนี่ย เสียงอยู่ข้างหน้าเราเลยฮะ ปิดไฟก่อน ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ฉันไม่อยากยอมแพ้ง่ายขนาดนั้น ถูกต้องครับ นั่นไง พอบอกไม่อยากยอมแพ้ คือผมต้องไปหาท่อนซุงอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ขยันซะด้วย ไปหาท่อนซุงกัน หาท่อนซุงที่เหมาะสมสำหรับกองไฟ อ๋อ คือ ซุงเรามันเปียกเหรอ อ๋อ ตรงนู้น มันเปียก คือฝนก็ไม่ได้ตกนะ หรือว่ามันตกตอนที่เราหลับนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โห หนูเต็มเลย กลับก่อนดีกว่า รู้สึกแปลกๆตรงนี้ ขอกลับก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ เอา ฮะ เฮ้ยสัญญาณเตือนภัยดัง ปลดสัญญาณเตือนภัยนะฮะ ที่เสาสัญญาณมันเป็นปีศาจอะไรกันเมื่อกี้ ถ้าผมมองไม่ผิด มันน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะ ที่มันไม่ใช่มนุษย์แน่นอน อย่านะ อย่ามาเงียบๆนะ อย่านะ ชิบหายแล้วฟ้าแดง เอาไง ฉันควรไปได้แล้วไปไหนอะฉันไม่สามารถไปได้ไม่มีภาพจากกล้องโอ้โหต้องก่อไฟมาละ โอ้โหฟ้า ยังไง ต้องทำยังไงต่อ เอาละ ชิบหายละโอ้ไม่ ไม่ ไม่ รถอยู่ไหน ผมต้องไปที่รถไหมผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะ ไปผมต้องไปที่ตรงมาร์กนะฮะ น่าจะเป็นรถเรานะโอ้ ไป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 เร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่งอย่ามองกลับหลังดิ อย่ามองกลับหลังอย่ามองกลับหลังโอ้ ไปดิ โอเคตรงนี้คือรถเราสินะ ไปฮะขึ้นรถเลย ขึ้นรถ ขึ้นรถไป โอ้โห คือจบแค่นี้ใช่ไหมน่ามีอะไรแล้วนะฮะ แล้วรถมันสตาร์ทไม่ติดทุกคน คืออะไร เฮ้ย โอ้โห ก็คือสุดท้ายก็ต้องเจอถูกไหม โอเคขอบใจมากก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตั้งแคมป์ของผมนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากๆนะฮะแต่ก็มีจุดพีคหลายจุดอยู่นะแอบแบบว่ามีตกใจอยู่นะฮะทุกคนครับ